เราจะมาทดลองปักชำแล้วก็ต่อกิ่งแพร์ลายดูนะคะ ที่ซื้อมาต้นยาวมาก อย่างนี้ต้องขยายจ้า ดูแพร์ลายนะคะ นี่หนึ่งเมตรค่ะ หนึ่งเมตรสามสิบนะคะ ยาวมากเลยค่ะ เมตรครึ่งเลยค่ะ หนึ่งเมตรห้าสิบ นี่ เดี๋ยวเราจะตัดออกเป็นสามท่อนนะคะ ท่อนปลายไว้ชำ แล้วก็ท่อนกลางก็จะชำแบบควบนิ่ง แล้วก็จะตัดอีกท่อนเล็กๆนะคะ ไว้เสียบกิ่ง เดี๋ยวเราจะลองเสียบกิ่งกับต้นแอปเปิลดูค่ะ เดี๋ยวจะมาตัดกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาตัดแบ่งออกเป็นสามท่อน ท่อนที่สองจะไว้เสียบยอดนะคะ ท่อนสั้นๆ เสียบยอดกับกิ่งแอปเปิล ส่วนท่อนปลายก็จะแช่น้ำยาเร่งรากไว้ เดี๋ยวจะชำแบบธรรมดานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขั้นตอนนี้จะเล็มหนามเขาออกนะคะ เพราะว่าหนามแหลมมาก เดี๋ยวชำแล้วจะต้องเอาพาราฟินนะคะ พันพลาสติกอะค่ะ พันพันไม่ให้กันไม่ให้น้ำเขาระเหยออกจากกิ่ง นี่เสร็จแล้วก็ตัดท่อนกลางนะคะ ไว้เสียบกับกิ่งแอปเปิล รู้สึกจะตัดยาวไปหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไร กันไว้ก่อน นี่ค่ะ สองกิ่งจะทดลองชำทั้งสองแบบ กิ่งสั้นจะชำแบบควบแน่น กิ่งยาวก็ชำแบบธรรมดา ดูว่าชำแบบไหนจะรอดจ้า อ้าว อันนี้เราทำการเล็มกิ่งเขาออกอีกนิดนึง นี่ เสร็จแล้วก็เอาคัตเตอร์นะคะ กรีด กรีดตรงปลายโคนเป็นยาวๆนะคะ กรีดเป็นทางเพื่อที่จะเปิดแผลแล้วเดี๋ยวเราไปแช่น้ำยาเร่งรากให้ซึมเข้าไปในแผลเขา แล้วรากของเขาก็จะงอกออกมาตรงที่เรากรีดแผลไว้จ้า นี่นะคะ ก็ใส่ฝาขวดที่เราตัดไว้ไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้จ้า น้ำยาเร่งราก อันนี้แบบเจือจางแล้วนะคะ หนึ่งฝา ถ้าแบบ เอ่อ บี หนึ่ง ที่ซื้อมาเป็นขวดก็ประมาณสักสามหยดค่ะ ผสมน้ำ แค่พอท่วมต้นเขาก็พอแล้วจ้ะ แล้วก็เหลือกิ่งชำอีกกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวก็จะเอามาแช่ไว้ด้วยกันเลยนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำยาเร่งรากไว้ประมาณสี่ชั่วโมงแล้วก็จะมาทำการปักชำกันเลยนี่ ดินก็จะเป็นดินเอาเป็นแบบดินร่วนดินซื้อตามตลาดต้นไม้ทั่วไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องระบายน้ำได้ดี นี่นะคะ เอาไม้จิ้มนำร่องลงไปก่อนแล้วเราก็เสียบกิ่งลงไปนะคะ กิ่งนี้จะตัดตรงปลายยอดออกให้เหลือประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบ ไม่ถึงสามสิบเซนนะคะ อ่า นี่กิ่งที่สอง กิ่งนี้จะชำแบบควบแน่นนะคะ ถ้าใครมีถุงก็เอาถุงมาคลุมไว้นะคะ คลุมแก้วไว้ได้เลย หรือถ้าไม่มีก็เดี๋ยวว่าจะเอาขวดเนี่ยนะคะ ตัดตรงปากขวดแล้วก็เดี๋ยวจะครอบแก้วไว้เลยค่ะ อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของเขาให้ดูกัน พร้อมทั้งกิ่งที่เสียบฝากไว้กับต้นแอปเปิลด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ